เอาเลยเอาเลย ท่านเข้าไป
9 โมงครึ่งเนี่ยจริงๆขึ้นไปได้ จริงๆขึ้นไปได้เลย
ได้มั้ง
แล้ววันนี้เซ็นแจก ท่านรองพรชัยใช่ไหม น้องรองพรชัย ท่านรองพรชัย คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินโดยเฉพาะท่านผู้ว่านะครับคือท่านเป็นคนการงานแล้วท่านเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับใน เรื่องการใช้งบประมาณ เป็นการทุบ นะครับว่าการใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยมันต้องให้ถูกต้อง ตรงไปตรงมาแล้วเพราะท่านผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ออกไปเนี่ยทำให้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน
บังไหมพี่
รวมทั้งผมด้วย ต่อสัมปทาน BTS ไปอีก 30 ปีทั้งที่เหลือสัญญาอีก 17 ปี บังเอิญท่านผู้ว่าเนี่ยท่านเปิดประเด็นเรื่อง ประดับไฟที่ลานคนเมืองขึ้นมา เราก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณครับ ในเบื้องต้นว่าด้วยนะครับว่าที่ต้องมารบกวนทางสตง.เพราะเชื่อมั่น ว่าทางสตง.เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการตรวจ เรื่องเกี่ยวกับการเงินและงบประมาณการคลังและการงบประมาณนะครับโดยเฉพาะเรื่องสัญญาจัดซื้อจัดจ้างฟังถึงบ่ายเบี่ยงที่จะให้ เอกสารนี่ไอ้นี่ทุจริตทุกหน่วยงาน เพราะฉะนั้นขณะนี้ผมตั้งข้อกล่าวหาไว้ก่อน ว่าทุจริต สองครั้งสามครั้งไม่พอนะครับข้อมูลไม่เคยพูดเลยเรื่อง ตกลงเอกสารจัดซื้อสมาชิกสภาเขตไปยุโรป เคยพาผู้ช่วยสมาชิกสภากรุงเทพมหานครไปปักกิ่ง แล้วก็ร่วม รับทราบรับรู้ว่า ออก ใบเสร็จรับเงินค่า เดินทางทาง สายการบินเกินกว่าความเป็นจริงที่บริษัทขายของ แล้วมันไม่ค่อยได้ผลนี่ก็เพราะว่าทำแล้วมันช้า ผมฝากท่านนะครับ ถามเรื่องนี้ฝากท่านเป็นกรณีพิเศษ ท่านช่วยตรวจ ไว้ เราจะได้รู้ข้อเท็จจริงกันทันที และพวกปากเก่งปากดีทั้งหลายว่า จะได้เข้าคุกกันหรือเปล่า